ลดให้อีกหน่อยนะคุณสิงห์นะช่วยๆกันหน่อยนี่ที่อื่นนะเขาลดกระหน่ำกันทั้งนั้นเลยนะนะนี่แล้วเวลาถ้ามีลูกค้าคนไหนเนี่ยนะอยากได้ของเก่าดีๆแบบเนี้ยผมจะแนะนำมาที่นี่ทั้งหมดเลย นะนะคุณสิงห์นะนะ
ก็ได้ครับ ไม่เห็นว่าเป็นคุณนิกนะไม่งั้นไม่ลดให้หรอก
อ้า ว
รอผมสักครู่
ได้ได้ขอบคุณขอบคุณ <laughs> นี่ เจรจาสำเร็จแล้วเว้ยชิ้นเนี้ยนะฉันเล็งมาตั้งนานแล้วนะ
ซอกแซกขยันหาของแต่งบ้านเหลือเกินนะ เงินนะเก็บไว้บ้างก็ได้นะมันไม่เน่าหรอก
นี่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 ฉันมีนโยบายตกแต่งบ้านใหม่ทุกๆสามเดือนเว้ย ไม่ใช่แกนี่โอ้โหเป็นเจ้าของบริษัทเด็คเลตซะเปล่าเนี่ยบ้านตัวเองอะเละซะไม่มี
เออนะ ฉันก็คิดจะจัดการให้มันเข้าที่เข้าทางอยู่เหมือนกันนะ
เฮ้ย ฉันทำให้เอาไหมไม่คิดเงินสักบาทเลยอ่ะแกแค่แบบเจียดที่ดินให้ฉันสักสามสี่สิบไร่ก็พอ
ไม่ต้องอะขอบใจ ฉันคิดไว้แล้ว ว่าจะให้ใครไปทำดี
นั่งสิ คือมีงานใหม่เข้ามานะแต่ต้องไปทำที่ต่างจังหวัดไม่รู้ตะวันจะไปได้หรือเปล่า
ก็ต้องแล้วแต่คุณนิกมั้งคะตะวันไม่อยากเป็นคนเลือกงานนะคะ เป็นงานอะไรยังไงอะคะ
บ้านเศรษฐีเศรษฐีหนุ่มแต่หน้าตาก็งั้นๆนะนะแต่มีเงินก็เลยทำให้หน้าตาดูดีขึ้น ได้ข่าวมาด้วยนะว่าเอาแต่ใจตัวเองไม่เบาเหมือนกัน ไม่รู้ตะวันจะทนไหวหรือเปล่า
เพื่อนคุณนิกเหรอคะ
อืมใช่ <laughs> นี่ไงลูกค้ารายใหญ่ยืนอยู่ตรงนี้
ทำไมต้องเป็นตะวันด้วยอะคะ
ผมคงจะประทับใจคำวิจารณ์บ้านผมอยู่มั้ง แล้วถ้าไม่ให้คุณทำงานเนี่ย ผมก็ไม่เห็นว่าใครจะเหมาะสมเท่า
เออคือแล้วแต่ตะวันนะไปต่างจังหวัดรู้ว่าไม่ค่อยสะดวกคือผมเข้าใจ
ถ้าให้ตะวันเลือกได้ งานนี้ขอไม่ทำนะคะ คงมีคนเก่งๆอีกหลายคนในบริษัทที่น่าจะทำได้ดีกว่าค่ะ ขอตัวนะคะ
จ่ายมาซะดีๆเลยนะฉันบอกแกแล้วว่าตะวันยังไม่ทำงานให้แกหรอก
แล้วทำไมไม่เสนอชื่อฉันไปแทนล่ะคะคุณตะวันขา
วิ่งไปบอกคุณบุรีตอนนี้ก็ยังทันนะเขาคงยังไม่ตัดสินใจเลือกคนอื่นไปหรอก
อืมเธอนี่ก็แปลกจริงๆเลยนะตะวันได้ไปทำงานที่แปลกๆใหม่ๆเนี่ยสนุกจะตายน่าไปเป็นที่สุดทำไมไม่ไปฮะแล้วยิ่งไปทำงานกับคุณบุรีด้วยนะน่าไปจริงๆน่าไปที่สุด
เราคงมีมุมมองไม่เหมือนกันมั้งหนู แล้วเธอรู้จักคนมากกว่านี้เธอก็จะรู้เองว่าทำไมฉันถึงไม่ไปทำงานให้เขา
แกอีแค่ไปทำงานแค่นี้เนี่ยนะจะต้องคิดอะไรให้มันยุ่งนักล่ะ
ตะวันเขาก็เซโนไปแล้วเนี่ยแกจะให้ใครไปทำแทนวะ เออเฮ้เอายายหนูไปก็แล้วกันดีนะแก นอกจากจะไปตกแต่งบ้านให้แกได้แล้วเนี่ยนะยังสามารถขจัดแขกที่ไม่พึงต้องการได้อีกด้วย
ยังไงเนี่ยฉันก็อยากให้ตะวันเขาเป็นคนทำงานนี้อยู่ดี
ฉันว่ามันชักยังไงยังไงอยู่นะบุรี เฮ้ มีอะไรจะบอกเพื่อนไหม
อืมไม่มีอะไรนะ เหตุผลส่วนตัว
ฉันเห็นแกจุกจิกจุกจิกกับตะวันเขาอยู่เรื่อย นี่ ถ้าแกคิดอะไรกับตะวันเขาอยู่แล้วก็นะฉันขอบอกเลยนะไม่ work แน่นอน
แกไม่ต้องคิดเรื่องนะ ก็แค่เรื่องงาน แต่แกก็รู้นี่ ถ้าฉันวางแผนอะไรไว้แล้วเนี่ย ฉันไม่ค่อยจะเปลี่ยนใจง่ายๆ
เล็กเชิญให้มานั่งรอด้านในแล้วนะคะ แต่ว่าคุณก็ขอรออยู่ด้านนอกค่ะ
เล็กไปทำงานต่อไป
ผมขอโทษนะ ที่มารบกวนคุณจนถึงที่บ้าน แต่ผมอยากรู้สาเหตุ ที่คุณไม่รับงานผม ผมไม่ชอบมีอะไรคาใจ เพื่อมีอะไรเนี่ยเราอาจจะคุยกันได้
คราวนี้คงต้องยอมรับเลยนะคะว่าฉันไม่สามารถแยกแยะเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวได้ ฉันขอบอกตามตรงเลยนะคะ ฉันไม่อยากทำงานกับคุณเป็นการส่วนตัวแบบนี้ค่ะ เพราะถ้าเกิดว่าฉันต้องฝืนใจเนี่ยนะคะ งานก็คงออกมาไม่ดีแน่ ฉันก็ยังอยากรักษาผลงานของตัวเองอยู่ค่ะ
นอกจากจะไม่ชอบผมเป็นการส่วนตัวเนี่ย คุณกลัวว่าจะไปเจอใครที่นู่นด้วยหรือเปล่า แต่ที่จริงเนี่ยผมว่าก็ดีนะ ที่คุณตัดปัญหาด้วยการไม่ไปเผชิญหน้ากับเขา
ฉันไม่มีปัญหากับใครคนอื่นนอกจากคุณนะคะ
ถ้าฝ่ายโน้นเขายังไม่รู้เรื่องเนี่ย มันก็ไม่มีปัญหานะ แต่คุณบุตรเนี่ย เขาหวังกับคุณรุตไว้สูงมาก ปูทางให้เข้ารับราชการ แล้วก็ไม่ได้หวังแค่จะเป็นคุณนายปลัด แต่หวังสูงกว่านั้นไม่เยอะ แล้วเขาก็คงไม่ยอมให้คนที่มาทีหลัง มาฮุบคนที่เขาสร้างมากับมือง่ายๆหรอก
คนมาทีหลัง คุณว่าใครมาทีหลัง อย่างคุณจะไปรู้เรื่องอะไร
ผมก็สันนิษฐานไปเรื่อยๆนะ แต่ก็ไม่น่าจะผิดไปกว่านี้นะ
คุณคิดเองพูดเองทั้งนั้นน่ะ คนที่มาทีหลังคือผู้หญิงคนนั้น ฉันกับรุธรักกันมาก่อน รุธคือผู้ชายคนที่ฉันเคยรักคนที่ฉันจะแต่งงานด้วย แต่เรื่องมันก็จบไปนานแล้ว ก็มาหาฉันเองแค่มาขอโทษมันก็เท่านั้น แต่ถ้าคุณไม่เชื่อฉันก็ช่วยอะไรไม่ได้
เออเดี๋ยวตะวัน ผมขอโทษ ผมไม่รู้เรื่องนี้จริงๆ เอาละ ถ้าคุณไม่เต็มใจจะไปทำงานให้ผมก็ไม่เป็นไรผมก็ไม่ฝืนใจคุณอีก เอาละ ผมรู้เรื่องทั้งหมดแล้ว แล้วก็ผมไม่อยากจะให้คุณสะเทือนใจอีก เรื่องพวกนี้มันตัดใจกันได้ไม่ง่ายนะ ผมเข้าใจ
นี่ ที่ฉันไม่ทำงานให้คุณเนี่ยมันไม่เกี่ยวอะไรกับเรื่องของรุธเลยนะ
งั้นถ้าสมมุติว่า ผมส่งคุณไปทำงานที่โน่น โดยไม่ต้องเกี่ยวข้องกับผม แน่ใจนะ ว่าเวลาที่คุณไปทำงานแล้วเจอเขาเนี่ย คุณจะไม่รู้สึกอะไรเลย ผมว่าคุณคง ตัดใจจากเขาไม่ได้อะ อย่าเสี่ยงเลย เอาล่ะ ผมขอโทษนะ สำหรับเรื่องทั้งหมด ผมรบกวนคุณแค่นี้ คุณ คุณคงไม่ได้คิดจะมาลาออกเพราะว่าเรื่องเมื่อคืนนะ
ไม่ใช่ค่ะ คุณยังอยากให้ฉันไปทำงานให้อยู่หรือเปล่าคะ
ก็ ปัญหาเนี่ยมันอยู่ที่คุณณตะวันไม่ใช่ที่ผม
ฉันตกลงใจใหม่แล้วค่ะ ฉันจะไปทำงานให้คุณ
ก็ ก็ถ้าคุณแน่ใจก็ก็ได้เนี่ยไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วนี่
ฉันแน่ใจค่ะ ฉันไม่อยากให้คุณเข้าใจผิดว่าที่ฉันไม่ยอมทำงานเนี้ยเพราะกลัวที่จะเจอแฟนเก่า ฉันไม่ใช่คนขี้ขลาดขนาดไม่กล้าจะเผชิญกับความจริง ฉันจะทำงานให้คุณให้ดีที่สุดค่ะไม่ให้ปัญหาส่วนตัวมาเป็นอุปสรรคแน่นอน และจะให้เริ่มงานเมื่อไหร่คะ
ก็ ถ้างานที่นี่ไม่มีอะไรคุณก็ไปได้เลย
ถึงฉันจะเปลี่ยนใจมาทำงานให้คุณ แต่ความรู้สึกที่ฉันมีต่อคุณไม่เปลี่ยนแปลงแน่นอน
นี่ ฉันไม่เห็นด้วยเลยนะที่เธอจะต้องกลับไปที่นั่นอีกอะ
ก็ช่วยไม่ได้เจ้านายให้ไปก็ต้องไป
เฮ้แต่ ฉันว่าถ้าคุยกับพี่บุรีนะเขาต้องเข้าใจแน่ๆเลย
นี่ ตกลงเธอก็กังวลว่าฉันจะไปเป็นมือที่สามครอบครัวคนอื่นอีกคนงั้นสิ นี่เธอไม่เชื่อใจฉันบ้างเลยไง
ฉันน่ะเชื่อใจเธอ แต่ฉันไม่เชื่อใจอิตารุธ และอีกอย่างนะไอ้เรื่องใจคนเนี่ยมันเอาแน่ได้ที่ไหนเล่า
ฉันดูแลตัวเองได้ เธอแหละมัวแต่ห่วงฉันจนไม่มีเวลาไปทำอย่างอื่นเลย นี่ช่วงที่ฉันไม่อยู่เนี่ยนะเธอก็ไปเฮฮาปาร์ตี้สบายใจได้เลย รับรองนะ ฉันจะกลับมาในสภาพเดิมแน่
เอ้ยแต่ว่านี่ เธอต้องสัญญากับฉันก่อนนะว่าถ้าหากว่ามีอะไรเกิดขึ้นน่ะเธอต้องโทรหาฉันทันที
ไม่สัญญา
โธ่ย
ก็เพราะว่ามันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นแน่ๆ
Yeah.
มา ถ้วย อ๋อคุณตะวันมาพอดีเลยคุณบุรีกำลังรออยู่เลยค่ะ เออแล้ว ทานอะไรมาหรือยังคะ
เรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเริ่มงานเลยดีกว่า
นวล
คะ
พาคุณเข้าไปดูห้องพักก่อนสิ แล้วก็ให้เด็กนะเขายกกระเป๋าตามไปด้วย
เดี๋ยวฉันจะพักที่บ้านวันนะคะบอกเขาไว้แล้วค่ะ
คุณไม่ต้องกลัวว่าคนอื่นเขาจะเข้าใจผิดหรอก เดี๋ยวผมจะไปนอนที่บ้านในเมือง บ้านนี้ก็จะมีแต่คุณกับนวลแล้วก็เด็กรับใช้เท่านั้น
แต่ว่าฉันพักที่บ้านวันจะสะดวกกว่าค่ะ
งั้นก็ตามใจ แต่เวลามาทำงานเนี่ยคุณไม่ต้องขับรถมานะ ผมใช้รถไปรับไปส่ง ผู้หญิงขับรถทางเปลี่ยวๆเนี่ยมันอันตราย
แต่ว่า
กฎข้อแรกของการทำงาน ลูกค้าเป็นฝ่ายถูกเสมอ แล้วก็ห้ามขัดใจลูกค้าโดยเด็ดขาด
ก็ได้ค่ะ แล้วจะเริ่มงานเลยไหมคะ มีอะไรต้องเปลี่ยนแปลงแค่ไหนบ้างคะ แล้วมีอะไรเป็นพิเศษที่ต้องการไหมคะ
ผม ยังไม่ได้ทานข้าวเลย เดี๋ยวทานข้าวเสร็จแล้วเราค่อยคุยกันก็ได้ เวลาหิวๆเนี่ยมันคิดอะไรไม่ค่อยออก นวล จัดโต๊ะเพิ่มอีกที่นึง
ค่ะ
เชิญครับ
ฝากบอกคุณเขาเลยนะครับ
ครับ
ครับ
ครับงั้นฝากขอบคุณคุณบุรีด้วยนะครับ
ครับได้ครับขอบคุณมากครับ
คุณชิด มาทำอะไรคะ
พอดีบุรีเขาให้เอาอาหารกระป๋องมาช่วยพวกที่บ้านถูกไฟไหม้นะครับ
อ๋อ คุณลุงก็ใช้ให้ดามาช่วยเรื่องนี้เหมือนกันนะคะ น่าเบื่อจะตาย